คุณกำลังจะรู้จักกับดวงชะตาที่เปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิดในสัปดาห์นี้ แต่ละปีนักษัตรมีโอกาสเจอกับโชคลาภและความท้าทายที่แตกต่างกันอย่างมากวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจทำให้คุณตกใจแต่อย่ากังวล เราจะพาคุณไปดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่สุดและใครที่ต้องระมัดระวังมากกว่าคนอื่น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาดว่าดวงชะตาอาจมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณคิด อันดับที่หนึ่ง ปีมะเส็งและปีชวด สัปดาห์นี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเส็งและปีชวดปีมะเส็งจะได้รับพลังจากดาวพฤหัสที่ยังคงหนุนแรงในภพโชคลาภนอกจากนี้ยังมีจันทร์เดินสัมพันธ์ดีทำให้เหมือนกับบุญเรียกของดี ทุกอย่างที่คุณเจรจาแล้วจะได้ผลงานออกดอกและผลตอบแทนก็เด่นใหญ่ ถ้าคุณกำลังรอข่าวดีเกี่ยวกับเงินงานหรือโอกาสใหญ่ๆมันอาจจะมาถึงมือคุณได้ในช่วงนี้ลองไหว้พระปางสมาธิในวันพฤหัสเพื่อเสริมพลังปัญญาและโอกาส ให้คุณสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ส่วนปีชวดดาวพุธและศุกร์จะเดินส่งมุมดีทำให้จังหวะการพูดการติดต่อ และเรื่องเงินหมุนคล่องอย่างราบรื่นคุณจะมีเสน่ห์ในสายงานและคนเก่าที่เคยเมินกลับมาช่วยเหลือคุณอีกครั้งถ้าคุณมีแผนเดินทางอาจจะได้โชคจากคนต่างถิ่นลองพกเหรียญพระสีเงินหรือใช้ธูปหอมกลิ่นพิเศษไหว้พระแม่ลักษมีในวันศุกร์เพื่อเพิ่มแรงเสน่ห์และทรัพย์สินของคุณ อันดับที่สอง ปีมะเมียและปีมะโรง ปีมะเมียจะได้รับพลังจากดาวจันทร์ที่โคจรสัมพันธ์เข้ามาในเรือนการงานและชื่อเสียง ช่วงนี้เหมาะสำหรับการประกาศตัวทำโปรเจกต์ใหม่ หรือเปิดตัวสิ่งที่คุณทำมานานคนรอบตัวจะเริ่มให้เกียรติและเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้นลองสักการะพระอาทิตย์ หรือถวายดอกดาวเรืองบูชาแสงทองแห่งชื่อเสียงเพื่อเสริมพลังให้กับคุณ ส่วนปีมะโรงช่องทางการเงินเริ่มชัดเจนมากขึ้นมีคนช่วยเปิดประตูใหม่ๆ แต่คุณยังต้องใช้แรงหน่อยงานที่ค้างไว้เริ่มเดินหน้าช่วงนี้เหมาะกับการต่อยอดสิ่งเดิมมากกว่าการเริ่มต้นใหม่ลองพกหินหยกหรือหินสีเขียวเล็กๆเพื่อเสริมความมั่นคงและโชคด้านทรัพย์สิน อันดับที่สาม ปีระกาปีฉลูและปีจอ สำหรับปีระกาแรงบันดาลใจกลับมาอีกครั้งคุณจะได้รับแรงช่วยจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานความรักเริ่มส่งสัญญาณดีแต่การเงินยังต้องวางแผนให้ดีลองพกของหอมกลิ่นกุหลาบหรือผ้าพันคอสีชมพูเพื่อเสริมพลังเมตตาและเสน่ห์ให้กับคุณ ปีฉลูอยู่ในช่วงทรงตัวไม่โดดเด่นมากแต่ก็ไม่ตกหลังงานไปได้ดีถ้าคุณสามารถคุมอารมณ์ให้นิ่งเงียบเรื่องเงินยังต้องใช้สติเพราะอาจมีรายจ่ายจรเข้ามาลองทำสมาธิสั้นๆก่อนนอนหรือฟังธรรมะเพื่อช่วยเรียกพลังฟื้นฟูกลับมา ปีจอดวงเริ่มขยับหลังจากช่วงนิ่งมีสัญญาณดีเรื่องงานและผู้คนโอกาสใหม่ๆเริ่มมาถ้าคุณเปิดใจรับและลงมือทำอย่างต่อเนื่องลองไหว้พระเจ้าตากสินหรือทำบุญช่วยงานชุมชนเพื่อเสริมพลังบุญกันอยู่ให้กับคุณ แต่คุณคิดว่าทุกคนก็จะโชคดีเท่ากันใช่ไหมไม่เลยมีบางปีนักษัตรที่ต้องระมัดระวังมากกว่าคนอื่นๆและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาดว่าดวงชะตาอาจมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณคิด อันดับที่สี่ ปีเถาะและปีมะแม ปีเถาะยังมีแรงกดจากดาวเสาร์และราหูช่วงนี้คุณต้องใช้สติให้มากในเรื่องความสัมพันธ์โชคลาภยังไม่สดใสแต่สติปัญญาจะเป็นกุญแจผ่านวิกฤตลองบูชาพระพิฆเนศขอพลังปัญญาและเสริมสายสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณ ส่วนปีมะแม่ดาวกดแรงแต่ยังมีมุมดีเรื่อง การคิดและการเจรจา งานที่เกี่ยวกับคำพูดการสื่อสาร หรือการตลาดจะมีช่องฟื้นลองถวายดอกไม้สีชมพูให้เจ้าแม่กวนอิม และพกหินสีม่วงเพื่อช่วยผ่อนพลังหนักให้กับคุณ อันดับที่ ห้า ปีขานปีกุลและปีวอก สำหรับปีขานดาวเสาร์ส่งแรงหนักในภพศัตรูคุณต้องระวังเรื่องคนรอบข้าง และการสื่อสารอย่าเพิ่งลงทุน หรือขยายงานใหญ่ในช่วงนี้จะดีกว่าถ้ารออีกระยะลองทำบุญกับสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ไร้บ้าน เพื่อช่วยคลายแรงกำเก่าให้กับคุณ ปีกุลเสาแรงในเรือนตนเองส่งผลให้คุณเหนื่อยสะสมทั้งกายใจเรื่องงานอาจต้องรับผิดชอบมากกว่าหนึ่งอย่างระวังภาวะอ่อนล้าลองทำบุญน้ำสวดโพชังคปริตและพักผ่อนให้มากคือคำตอบที่ดีที่สุด ปีวอกอยู่ในช่วงดาวกดแรงคุณต้องมีสติให้มากทั้งเรื่องเงิน และความสัมพันธ์อย่าด่วน ตัดสินใจเรื่องใหม่ๆ เพราะผลอาจกลับข้างลองปล่อยปลาทำบุญผู้สูงอายุและพกหินเขียวอ่อนเพื่อเสริมใจให้มั่นให้กับคุณ แล้วคุณคิดว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ คุณเห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของเราหรือไม่ หรือคุณมีความคิดเห็นที่แตกต่าง ลองแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเรากันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย